สวัสดีทุกคนครับผมจิมสุริยะ POV ที่มองยังไงก็ใช่ ใครๆก็ต้องผ่านมาอย่างแน่นอน ข้าวเกาหลี อืม ใครไม่เคยก็ลองไปใช้ดูนะครับ ผมเคยใช้ลิ้นแตะเฉยๆไม้ลิ้นแตะสาหร่ายนะไม่ใช่อย่างอื่น
เฮ้ยบุ๊ก
เอ้า
ไปทำอะไรมาเลยรถเลอะอะไรเลอะหมดเลยเนี่ย
<laughs>
เออเห็นทำไมวะ
ทำไม
เฮ้ยเฮ้ยบุ๊ก ไปทำอะไรมาเลยรถเลอะอะไรเลอะหมด
<laughs> เรื่องวุ่นวุ่นวัยรุ่นยกหน้า ลองไม่เมาเรื่องชาวบ้านดิ อุ้ย อุ้ย เอา มันเป็นคอนเทนต์ที่ต้องคุยกับเพื่อนไม่งั้นมันจะเป็นสภาพนี้ โอ้โห
เที่ยงคืนได้เวลาวันเกิดเปิดปกเอาให้โล่งดูดบ้องให้ระเบิดแต่เด็กดูปิกาจูบู
เรียบร้อย ไอ้โอ้โห อะไรกันคะเนี่ยนักเรียน <laughs> เมื่อผมส่องเฟซแฟนเก่า อย่างเศร้า
มันบล็อกกู มันบล็อกกู เนี่ย กูจะดูยังไง
อุ้ยออกบล็อกมันเป็นอย่างนี้เหรอ
กูจะดูเฟซมันยังไง ไอ้เหี้ยกูจะบล็อกมันดูบล็อกกูแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยบล็อกกูไปกูส่องมันไม่ได้แล้วมันบล็อกไป
<laughs> กำลังจะดีเลยกำลังแบบถึงแฟนเก่าเนาะมันก็บล็อกอ่ะเป็นพนักงานขายตั๋วหมอชิด
ลงไหนลงไหนตรงข้ามปั๊มซัสโก้ไหมใช่ไหมมา
เพชรบุรีเพชรบุรีเพชรบุรีแม่กลอง ชุมพรประจวบหัวหิน
ออกเลยเร็ว ใต้ใหม่เร็ว
<laughs>
ทางนี้ครับหนูหนูทางนี้
แล้วตัวใช่ไหม
เอามะนาวประจวบหัวหินปรานบุรี
หนู ทางนี้ออกเลยเร็วหนูมา
มีตู้ด้วย
ปิ่นเกล้าเอามะนาวปรานบุรีหัวหินตลาดเขตสองประจวบลงไหนลงไหนตลาดอู่ทองตลาดบางใหญ่ตลาด
ทางนี้ครับหนูหนูทางนี้หนู ทางนี้ออกเลยเร็วหนูมา เพชรบุรีเพชรบุรีเพชรบุรี
โอ้
เพชรบุรีแม่กลองมหาชัยสายใต้ใหม่ลงไหนลงไหนตรงข้ามปั๊มซัสโก้ไหมใช่ไหมมายางออกเลย
แม่กลองประจวบหัวหิน ท่ายางหนูหนูทางนี้หนูทางนี้ออกเลยเร็วหนูมาเพชรบุรีแม่กลองเพชรบุรีแม่กลองสายใต้ใหม่เร็ว
ปรานบุรีออกแล้วไปแล้วเอามะนาวปิ่นเกล้าเอามะนาวประจวบหัวหินปรานบุรี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองคนไหม
ปิ่นเกล้าเอามะนาวปรานบุรีหัวหิน
โอ้ไหมมาใช่ไหมมา ออกเลยเร็วแม่กลอง
ชุมพรประจวบ
วัยรุ่นหมอชิดเขารู้กัน
ไอ้คอนมอสที่เขาออกข่าวนี่มันต้นสูงจริงเหรอวะ กูว่ามันน่าจะหัวเข่าอย่างที่เขาบอกแหละกูไม่เคยเจอเคยเจอแล้วจะมาสูงสองร้อยทรงสองร้อยเซนโอ้
ฮอต
นู่นนี่นั่น มันก็แค่สูงในหัวเข่าแค่นั้นแหละ
อุ๊ย ใช่ใช่ไหม
เฮ้ โอ้โห
<laughs> มีช็อตด้วย ยายผมซื้อมาผมไม่รู้เหมือนกันว่าต้นคอนมอสผมนึกว่าต้นไผ่บ้า
พ่อพ่อคุณแม่ส่งเลยวะ
<laughs> เออจะถ่ายรูปก็ต้องเป็นอย่างนี้
เฮ้ยลำบากลำบนจริงๆ
ฟีลลิ่งว่ามันปลูกเสาเข็มอะเมื่อเพื่อนขอติดรถแม่ไปโรงเรียนด้วย
แล้วไหนอะพลอยอะ แต่เราเพิ่งมาถึงนะแม่ ก็บอกว่าเจอเจ็ดโมงแล้วทำไมถึงไม่มายืนรออยู่ข้างหน้า
อุ้ย
เออพลอยบอกว่ากำลังลงมาจากข้างบน
โอ้โห
นี่ฉันไม่ใช่คนขับแท็กซี่นะ ก็นี่ไงเขากำลังมาแล้ว นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะมารับเพื่อนไอ้สวัสดีพลอยเข้ามาเลยลูกเข้ามาเลย
เชื่อว่าหลายๆบ้านเป็นอาจจะไม่ใช่กรณีนี้แต่กรณีอื่น
ขอโทษนะคะ แฟนมึงขอพัก
โอ้ยโอ้ย เฮ้ย เพื่อนๆช่วยกันเบรกอะน่ารักนะ
Listening, Part one. For questions one to eight,
สอบ listening
choose the best answer, A, B, or C.
อืม
One. On a train, an older woman is having
โอ้โห ไม่แปลกใจที่จะตกเมื่อคุณเต้นงานในโรงเรียนแล้วแม่มาดู
ยิ้มยิ้มยิ้มให้หน่อยยิ้มให้หน่อยยิ้มให้หน่อย ยิ้มให้กูหน่อย
ต้องให้แม่ถ่ายวิดีโอด้วยเหรอฮะกูต้องนั่งข้างเพื่อที่สายตาสั้น โอ้ยเคร่งเครียดเลย อ๋อนั่งนั่งในห้องเฉยๆแล้วมึงไม่เอาแว่นมาวะให้กูไล่มึงไปอยู่ข้างหน้าไหม
อะไรนะ ใครเหลือต่อก็
ขวดหนึ่งได้เลยไอ้ขวดลิตรอะแป๊บซี่อะ
อ๋ออันนี้
ไม่แต่กูไม่ให้เหลือหรอก
เออ ก็มันเต็มแล้วอะแต่ว่าก็คือ หยอดไปแล้วอะ
ไอ้เหี้ยคิดไม่ถึง
กูไม่เหลือ กูไม่ให้คนต่อไปมันใช้ ต้องหมด
<laughs> ยังมันเลยนึกว่าเป็นแค่คนเดียวใช่ไหมมันมีอีกเยอะออกมาจากร้านสะดวกซื้อแล้วทำว่าไม่ได้ขโมยของทั้งทั้งที่ก็ไม่ได้ขโมยจริงๆ ทำไมมันเท่จังอะแค่เดินออกจากร้านนะ <laughs> จินตนาการตอนสบตากับคนอื่น สิ่งที่คิด ความเป็นจริง very attractive อะแบบสายตาดึงดูดใจเวอร์ท้ายคลิปไปต่อไม่ไหว
สวัสดีค่ะที่รักค่ะสวัสดีค่ะที่รักค่ะวันนี้มีผักมาค่ะค่ะ ผักกาไหมคะสั่งตอนนี้แถมฟรีผักกาค่ะเห็นไหมคะกดตรง
<laughs>
ตีตะกร้าเลยค่ะ ส่งวันนี้อีกยี่สิบวันถึงค่ะ
อ๋อเขาขายของใน TikTok
บุแน่นอนค่ะ น่าแน่นอนค่ะ
<laughs> เน่าแน่นอน อันนี้คือหลายๆคนต้องเจอนะครับถ้าเกิดคุณเล่น TikTok จำนี่ไง
กดไลค์แชร์กดติดตาม เข้ามาแล้วก็กดเลยนะคะ เราเป็นคงจริงแท้นะคะ นี่ก็คืออาติค่ะ ส่วนนี่ก็คือชื่ออะไรนะ อาหมวย อาหมวยอะ ก็คืออาหมวยนะคะ ส่วนนี่คืออาตีเลยค่ะ อาตีลองส่งยิ้มหน่อยค่ะ ส่งหัวใจไปเลยค่ะ อย่ารอช้า อย่ารอช้า เข้ามาจดสั่งซื้อเลยค่ะ อย่ารอช้า อย่ารอช้า เข้ามากดสั่งซื้อเลยค่ะ เอาไม่เอา เอาไม่เอา
เอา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 
สั่งไม่สั่ง สั่งไม่สั่ง ไหวไหม
<laughs> จะล่วงแต่อาติละดูหน้านะดิ ดูเงินเหลือในบัญชี โอ้ย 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 บูลลี่ปะเนี่ย ร้องโวยวาย หน้าตบ <laughs> ตอนเด็กเคยคิดว่าละครที่ฉายในทีวีคือเขาแสดงสดๆ เวลาโฆษณาก็คือต้องรีบเข้าไปฉี่
ว่า รักที่มีให้เธอมากกว่าดาวที่ลอยบนฟ้าไม่นับ
ไม่รู้ใครคิดหรือเปล่าแต่ต้องยุคไหนเนี่ยนั่งดูละครก็ยุคผมนั่นแหละ <laughs> เนี่ยป้า <laughs> อุ้ย ฝุ่นมันเยอะสาดน้ำสักหน่อยมันเปียกๆเวลารถวิ่งผ่านอะไรเงี้ยใช่ไหมป้าใช่เปล่าแอบเพื่อนคนหนึ่ง
มึงคือกูอยู่ห้องอีนี้นันแล้วแอร์ห้องอีนี้นันเย็นมากเย็นขนาดไหนรู้ไหม
เปิดแอร์โอ้โห
น้ำตกคอหมูย่าง
น้ำตกอุ้ย หู นึกว่าเดลิควีนบ้าบอ My Mate Net
สวัสดีครับผมมันเมเนนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูสิ่งสวยงาม ผมจะไปพาไปดูภาพมุมสวย
ยังเหมือนเนอะเหมือนมากสวัสดีครับผมมันเมเนนะครับวันนี้ผมจะพาเก็บตังค์ครับ
เก็บตังค์ครับ
ว่ายังไงนะคะ
อ๋อเก็บตังค์ครับ
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงคำแรกอะค่ะที่ว่าอะไรนะคะ
พี่คนสวยครับ
อ๋อ
แก้วน้ำฟรีค่ะไม่คิดตังค์ค่ะ
นี่นี่ อือหือ
อันนี้ให้ทิปนะครับพี่คนสวย
บ้า
นี่แถมให้นะคะพี่คนหล่อ
เฮ้ย เกิน
เนี่ยให้ทิปนะครับ
ห้าร้อย
แป๊บนึงนะคะ
เฮ้ย ไม่จบแน่ อ่ะดูว่าจะไปยังไงต่อ
อันนี้แถมให้หมดเลยค่ะพี่กับ พี่คนหล่อค่ะ
<laughs> เปิดร้านเองเลย
ไปหมดเลยครับหมดเลยให้หมดเลยครับ
ไม่เหลือไม่เหลือกลับบ้าน
เขิน
หมดเลยครับ
โอ้ยจะดีเหรอคะพี่
ถ้าเจอร้านแบบนี้ไม่ต้องขายแล้วเปิดร้านร่วมกันไปเลยนะเผลอหลับไปหกชั่วโมงแบบงีบอ่ะ
Let me go and take a bit of a nap.
อ๋อ เวรกรรม ขากางเกงก็แปลกแบตก็จะหมด เจ็บคอ
Bro, how did my AirPods get on the roof?
AirPods มันหายไปไหนวะ อยู่ดีก็มีคนโทรมาแบบวุบวุบวุบแม่งแปลกมาก
เธอเธอ คันนี้มันทำปากไงนะ เออ แล้วกันเนี้ย
อ่าขอเล่นหน่อยอ่ะ อุ้ยเออทำได้นะ
เนี่ย
เออ
คันนี้
ก็ไป ไปกันได้
เธอคันนี้มั่งได้ปะ
อะไรกัน เคยคิดนะว่าถ้าหน้าเป็นคนจะเป็นประมาณไหนโอเคเขาทำให้เราเห็นภาพไม่ได้ออกจากบ้านง่ายๆบอกเลย
นี่คือกูที่ลงรูปไปใน Facebook แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าน่ารักกันค่อนข้างเยอะอยู่นะ
อืม
อืมนั่นแหละนี่ก็คือกู
อ๋อแบบว่านานๆออกที
ที่กำลังนั่งอ่านคอมเมนต์ทุกคนอยู่ มึงคือกูไม่ได้ปลอมจริงๆนะเว้ยแต่เวลาแต่งรูปนิดหน่อยมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะ
มันก็ไม่ได้เปลี่ยนขนาดนั้นหรอกมั้งเนาะแต่ในเฟซเราก็อยากลงให้ดีที่สุดใช่ไหม
เมื่อคุณจะโอนจ่ายกับพนักงาน
อืม
ทั้งหมดสองร้อยสามสิบบาทครับ
ครับ
โอนจ่ายด้วยค่ะ พอดีเงินสดมันบ่พอ
ไม่มีเงินสดครับ
โอนเลยครับโอนเลยธนาคารไทยพาณิชย์
จะจะเข้าด้วยค่ะ กำลังเข้าแอป
ศูนย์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 
<laughs> กำลังค่ะกำลัง
มันเข้าช้า มันเข้าช้า ถ้าพี่เขารีบบอกก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
<laughs> สักครู่ด้วยค่ะ <laughs> พอดีโทรศัพท์หนูค้าง
อุ้ย
โอ้ยเร็วๆนี้
บนโทรศัพท์
<laughs> เฮ้ยคือซาทีเดียวนี่
ได้ยังครับได้ยัง
อุ้ย
มันก็ซาทีเดียวนี่
แอปธนาคารเลยนะ
น้อง ได้ยังพี่จะรีบไปส่งของคนอื่นเนี่ย
ค่ะกำลังค่ะกำลังค่ะ พี่คะ ท้องท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะ
แล้วทำไงอะแล้วมันจบไงวะเนี่ยสถานการณ์แบบนี้โคตรลำบากใจเลยไม่รู้ว่าทุกคนจัดการยังไงฝากคอมเมนต์บอกหน่อยครับขอกรณีนี้นะนั่นแหละทุกคนนี่คือ POV ที่คุณอาจจะต้องเกี่ยวข้องใครเคยเจอเหตุการณ์ไหนลองคอมเมนต์มาดูครับว่าใช่หรือไม่ใช่ผมคิดว่าน่าจะหลายคนที่เกี่ยวแน่นอนยังไงก็ตามนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบกดทุกอย่างข้างล่างไม่ว่าจะเป็นไลค์หรือ dislike หรือกดแชร์หรือกดอะไรกดกดไปก่อน YouTube จะได้แจ้งเตือนคุณไปนะแล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงก็รักทุกคนเหมือนเดิมขอให้สนุกกับคลิปนี้ไม่ได้มานะครับ